สวัสดีปีใหม่ครับชาวมีนครับผมอาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่มมาดูดวงชาวมีนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับมาดูว่าชาวมีนดวงจะเป็นยังไงบ้างนะครับมาดูกัน ดูจากดวงดาวคร่าวๆเนี่ยนะครับจากมุมดาวใหญ่ก็ถือว่าดวงดีขึ้นนะครับการงานการเงินดีขึ้นนะครับชาวมีนนะครับ ชาวมีนคือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มีนาคมถึง สิบสอง เมษายนของทุกปีหรือมีลัคนาอยู่ที่ราศีมีนก็ดูประกอบกันได้นะครับ ดาวพฤหัสเป็นดาวประจำตัวของชาวมีนนะครับ <coughs> ตอนนี้ดาวพฤหัสเข้มแข็งตั้งแต่เมษาปี หกห้า ที่ผ่านมาเนี่ยจนถึง สิบเก้า เมษายน หกหก เนี่ยดาวพฤหัสทับลัคนานะครับก็ทำให้ชาวมีนมีความเชื่อมั่นตัวเองมากขึ้นนะครับ ธุรกิจการงานที่เคยเสียหายก่อนหน้าโน้นนะครับก็การงานก็เริ่มขยับขยายได้ดีขึ้นนะครับ ดูจากมุมของดาวใหญ่นะครับ สิบเก้า เมษายนดาวพฤหัสจรเข้าเรือนการเงินตอนนี้แหละการเงินของชาวมีนจะโดดเด่นมากนะครับนะทำธุรกิจอะไรจับธุรกิจอะไรก็จะกลายเป็นเงินเป็นทองเงินทองไหลมาเทมานะครับเนื่องจากดาวพฤหัส เป็นดาวตนุรักษ์นะครับเป็นคนคิดวางแผนหาเงินเก่งนะครับวางแผนการทำงานเก่งงานทั้งเงินไหลมาเทมานะครับเพราะดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะและดาวตนุรักษ์นะครับ เข้าไปวางแผนหาเงินแล้วก็จะสมปรารถนานะครับ ดาวพฤหัสเป็นราชาโชคในเรือนการเงินเงินมาแบบฟุกๆมาแบบง่ายๆนะครับ แต่ช่วงต้นปีต้องระมัดระวังนะครับดาวราหูกับ มฤตยูอยู่เรือนการเงินเนี่ยนะครับตัวปั่นป่วนการเงินของชาวมีนมานะครับราหูปั่นป่วนมาเจ็ดปีแล้วนะครับทำให้การเงิน ชาวมีนค่อนข้างจะพลิกผันเปลี่ยนแปลงเสียหายนะครับบางคนได้ก็ได้มหาศาลเวลาเสียหายก็เสียหายไปปุบปับฉับพลันชั่วข้ามคืนนะครับ ส่วนราหูเดิมเป็นเจ้าเรือนวินาศเข้าเรือนการเงินก็เหมือนราหูลวงทรัพย์นะครับต้องระมัดระวังการลงทุนทุกชนิดนะครับ <coughs> พอปลายปีนะครับดาวราหูย้ายเข้าเรือนการเงินเอ่อมาทับลัคนานะครับตั้งแต่ วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมไปแล้วนะครับ ราหูทับลัคนาช่วงนี้ก็ทำให้การเงินของชาวมีนเนี่ยบริหารจัดการการเงินได้ดีขึ้นนะครับการเงินมี สภาพคล่องดีขึ้นนะครับ รายจ่ายลดลงนะ ส่วนดาวมฤตยูนะครับที่ปั่นป่วนการเงินวันที่ แปด มีนาคมดาวมฤตยูก็จะย้ายนะโยกหน้าลัคนาก็ทำให้ชาวมีนเป็นคนขยันขันแข็งติดต่อวิ่งเต้นธุรกิจต่างๆนะครับก็ทำให้ประสบความสำเร็จในเรื่องการงานและการเงินเป็นอย่างดีนะครับ เนื่องจากดาวพฤหัส เป็นดาวเจ้าเรือน ลัคนาและเจ้าเรือนกัมมะทับลัคนาอยู่นะครับเป็นเกษตรด้วยตั้งแต่เมษาปี หกห้า จนถึง สิบเก้า เมษายน หกหก เนี่ยนะครับก็ถือว่ายังโดดเด่นนะครับและดวงยังดีต่อเนื่องนะครับ ดาวพฤหัสย้ายเข้าเรือนการเงินเป็นราชาโชคตั้งแต่ สิบเก้า เมษายนเป็นต้นไปนะครับ ก็ทำให้ฐานะการเงินของชาวมีนมีสภาพคล่องดีขึ้นนะครับการเงินทั้งเงินทั้งงานไหลมาเทมานะครับเป็นช่วงจังหวะ น้ำขึ้นให้รีบตักนะครับชาวมีนนะ อย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนานะครับ ดวงมาแล้วให้รีบคว้านะครับ โอกาสทองของชีวิตผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไปถ้าเราไม่รีบลงมือปฏิบัตินะ เราไม่คว้ามันไว้มันก็จะผ่านไปนะครับ ส่วนดาวเสาร์นะครับเจ้าเรือนลาภะในช่วงที่ผ่านมาถ้าเสาเดิมของใครดีก็ถือว่าโชคดีโชคลาภรายได้การเงินการทองก็ยังดีบางคนได้หลักทรัพย์ได้บ้านได้ที่ดินนะ แต่ถ้าดาวเสาร์เดิมใครเสียจรเป็นกาลีในช่วงสองปีที่ผ่านมาก็ค่อนข้างจะหนักเรื่องรายได้ฝืดเคืองนะครับ พอเข้า วันที่หนึ่งมีนาคม ดาวเสาร์จรมาทับจรเข้าเรือนวินาศนะครับลาภะวินาศ ในด้านดีดาวโทษทุกข์เข้าวินาศก็ทำให้ไม่ค่อยมีโทษทุกข์เท่าไหร่นะครับ นะก็ทำให้ ชาวมีนรู้สึกปลอดโปร่งโล่งสบายมากขึ้นแต่ก็ไม่ถึงกับสบายมากนักนะครับ เนื่องจากดาว ต้องระวังนะดาว เจ้าเรือนลาภะวินาศก็ระวังเพื่อนทรยศหักหลังนะครับ ระวังเพื่อนสนิท ทำให้เกิดความเสียหายโดยเฉพาะเรื่องการเงินการทองก็ระวังให้เพื่อนหยิบยืมเงินไปนะครับ โบราณท่านบอกว่าให้เพื่อนยืมเงินจะเสียทั้งเงินและเพื่อนนะครับ ซึ่งก็เคยเจอมาเยอะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นชาวมีนต้องระวังเรื่องการเงินให้มากนะครับ เนื่องจากดาว บาปเคราะห์ทำมุมร้ายใส่เรือนการเงินมา หลายปีแล้วนะครับนะโดยเฉพาะช่วงต้นปีเนี่ยเป็นจังหวะที่ดาวใหญ่สองดวงทำลายการเงินของชาวมีนนะครับ ช่วงราหู อยู่เอ่ออยู่หน้าลัคนานะครับดาวเสาร์วินาศนะดาวคู่มิตร ดาวบาปเคราะห์ ทำมุมก้ามปูบีบลัคนาของชาวมีนก็อาจจะรู้สึกอึดอัดบ้างนะครับ ระวังเรื่องเพื่อนนี่แหละนะทำให้เรารู้สึกอึดอัดหรือหรือญาติพี่น้องนะครับเพื่อนสนิท บางครั้งหยิบยืมเงินไปพอเราไม่ให้ก็อาจจะ โวยวายนะอาจจะนินทาว่าร้ายประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็คิดให้ดีนะครับเรื่องเงินทองช่วงนี้อย่าให้ใครหยิบยืมดีที่สุดนะครับหยิบยืมไปแล้วโอกาสได้คืนค่อนข้างจะยากนะครับ โอเคนะครับภาพรวมของมุมดาวก็ถือว่าใช้ได้นะครับ <coughs> ดวงดีขึ้นแทบทุกด้านเหมือนกันครับชาวมีน ต่อไปดู เรื่องการงานนะครับดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนเอาโทษทีดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนกัมมะนะครับการงานก็ยังโดดเด่นนะครับงานยังมีความมั่นคงสามารถขยับขยายธุรกิจการงานไปได้ดี จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะครับธุรกิจการงานโดดเด่นมากนะครับ การงาน สองปีที่ผ่านมารู้สึกแย่นะพอปีหกห้า กลางปีมาแล้วเริ่มดีขึ้นนะครับ ยิ่งปีหกหกยิ่งโดดเด่นนะครับจะมีงานเข้ามาแบบง่ายๆสบายๆนะครับดาวกัมมะเป็นราชาโชคนะครับ บางคนสามารถทำงานได้สองอย่างมีรายได้สองทางนะครับเนื่องจากมีดาวใหญ่อยู่เรือนการเงินถึงสองทางเนี่ยนะครับสองดวงนะทั้งดาวพฤหัสและดาว ราหูนะครับดาวคู่นี้ถือว่าเป็นดาวคู่ค้าขายนะครับใครที่ทำธุรกิจการค้าเนี่ยจะมีโอกาสทำเงินได้เยอะนะครับงานเข้ามาเยอะเงินเข้ามาเยอะนะครับ โดยเฉพาะงานด้าน คนที่ทำงานประจำแล้วอาจจะมีงานพิเศษเพิ่มเข้ามาเนี่ยนะครับก็สามารถทำได้สองจ็อบเลยทีเดียวนะครับทำได้ทั้งสองอย่างนะครับใครที่คิดจะทำธุรกิจออนไลน์นะครับ จากราหูก็เรือนการเงินก็มีโอกาสทำได้หรือค้าขายกับต่างประเทศนะครับ ไปดูการงานดีขึ้นนะครับนะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสองปีที่แล้วชาวมีนค่อนข้างจะเหนื่อยหน่ายเรื่องการงานนะการงานไม่ค่อย work เจอปัญหาโควิดด้วยดาวกัมมะเข้าวินาศด้วยนะครับค่อนข้างที่จะหนักทีเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ เป็นจังหวะชีวิตที่ดีที่สุดแล้วล่ะครับนับจากนี้ไป สี่ห้า ปีชาวมีนยัง happy นะครับ มาดูเรื่องการเงินนะครับ ดาว ช่วงที่ผ่านมาการเงินมีรายจ่ายเยอะนะครับโดยเฉพาะช่วงปลายปีหกห้าจนถึง มีนาหกหกเนี่ยนะครับยังมีรายจ่ายเยอะอยู่นะครับเนื่องจากดาวบาปเคราะห์ใหญ่ ก็มาทำลายเรือนการเงินนะครับ หลังจากมีนาไปแล้วนะครับ สามารถบริหารจัดการการเงินได้ดีขึ้นนะครับและหลังเมษาไปการเงินก็ยิ่งโดดเด่นนะครับจะมีเงินไหลมาเทมานะครับ มีเงินเข้ามาเยอะ รายจ่ายก็ยังเยอะอยู่นะครับเพราะราหูก็ยังล้วงทรัพย์อยู่นะ ตอนนี้คิดอยากจะซื้อบ้านซื้อที่ดินก็มีเกณฑ์ที่จะได้ซื้อเหมือนกันนะครับจะกู้แบงก์กู้สถาบันการเงินก็ได้รับการอนุมัติเป็นอย่างดีนะครับ ช่วงดาวการเงินยังสัมพันธ์ดีกับลัคนานะครับ นะ จนถึงมีนานะครับสิบสองมีนาหลังสิบสองมีนาถึงสิบพฤษภาดาวการเงิน จรก็เรือนพันธุช่วงนี้ ชาวมีนมีโอกาสขยับขยายใช้เงินไปขยายธุรกิจหรืออาจจะใช้เงินไปซื้อบ้านซื้อรถหรือที่ดินนะครับหรือมีเงินให้พ่อให้แม่นะครับ พอเข้าสิบเอ็ดพฤษภาถึงสามสิบมิถุนาเนี่ย ช่วง สิบสองมีนาถึงสามสิบมิถุนาเนี่ยก็เรียกว่าดาวอังคารได้อัมพุอุดมเกณฑ์ดาวการเงินได้อุดมเกณฑ์แปลว่าดวงเศรษฐีนะครับการเงินดีมากนะครับในช่วงนี้นะครับ โดดเด่นมากทีเดียวนะครับ พอเข้าพฤษภาถึงมิถุนาเนี่ยนะครับดาวการเงิน จรก็เรือนปุตตะก็แปลว่ามีเงินไปลงทุนโครงการใหม่ๆหรือมีเงินให้ลูกหลานบริวารไปเรียนหนังสือหรือทำธุรกิจใหม่ๆนะหรือลูกหลานไป สร้างธุรกิจใหม่แล้วก็มีเงินทุนให้นะครับไปสร้างเนื้อสร้างตัวนะ พอช่วงสิบ สิงหานะครับกรกฎาคมถึงสิบแปดสิงหาเนี่ยดาวการเงินก็อรินะครับช่วงนี้ก็อาจจะมีเงิน หาเงินยากหน่อยนะครับนะ บางคนก็พอได้เงินมาก็ต้องไปใช้หนี้ใช้สินนะครับ ก็ทำให้การเงินอาจจะไม่ค่อยคล่องเท่าที่ควรในช่วงระยะสั้นๆนะครับแค่สี่สิบห้าวันนะครับ พอเข้าช่วงสิบแปดสิงหาถึงสามตุลาดาวการเงินมะเร็งลัคนาช่วงนี้แหละครับมีโอกาสได้เงินจากโครงการจากธุรกิจการงานต่างๆนะครับ บางคนมีคู่มีแฟนอยู่ต่างประเทศอาจจะได้เงินจากแฟนต่างประเทศส่งมาให้นะครับ ช่วงตุลาถึงสิบสี่พฤศจิกาดาวการเงินก็มรณะช่วงนี้รายจ่ายเยอะหน่อยนะครับ อาจจะ บางคนก็อาจจะ ญาติผู้ใหญ่เจ็บป่วยนะต้องช่วยค่ารักษาพยาบาลนะครับ ตั้งแต่ปลายปีไปแล้วนะครับตั้งแต่ สิบห้าพฤศจิกาไปนะจะเด่นมากนะครับดาวการเงินเป็นเกษตรนะ ดาวการเงินเป็นเกษตร จนถึงสิ้นปีเลยนะครับ สิบห้าพฤศจิกาจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมเนี่ยนะครับการเงินยังดีนะครับดีต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ ต้นปีจนถึงปลายปีเลยนะครับ มาดูเรื่อง ความรักนะครับความรักจริงๆแล้วก็ถือว่าปีนี้เป็นปีที่ดวงยังดีต่อเนื่องนะครับเรื่องความรักไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับเป็นบางช่วงมีบ้างนะครับที่ดาว ปัตตนิจรเข้าอริมรณะวินาศเนี่ยนะครับนะ ก็อาจจะมีปัญหาระหองระแหงกันบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับช่วงสั้นๆแค่ แค่อาทิตย์สองอาทิตย์นะครับก็ไม่ต้องวิตกกังวลนะครับโดยภาพรวมทั้งปีก็ถือว่าดวงดีนะครับเรื่องความรัก ในช่วงปีที่ผ่านมาบางคนอาจจะได้พบรักนะ ได้แต่งงานด้วยซ้ำนะครับดาวพฤหัสมาทับลัคนา จนถึงสิบเก้าเมษายนเนี่ยนะครับ บางคนอาจจะได้คนโสดก็มีโอกาสได้เจอ คนรักที่เคยเรียนด้วยกันมาหรือทำงานร่วมกันมานะครับนะก็พอห่างกันไปก็กลับมาเจอกันใหม่มาจีบกันใหม่นะครับก็มีโอกาสแฮปปี้นะ ชีวิตมีความสุขสมหวังนะครับ มาดูเรื่องสุขภาพ สุขภาพก็ไม่น่าเป็นห่วงนะครับเนื่องจากดาวประจำตัวเข้มแข็งนะครับดาวพฤหัสกลุ่มลัคนาตั้งแต่เมษาหกห้าถึงสิบเก้าเมษาหกหกเนี่ยถือว่าเป็นบุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะครับ สามารถคุ้มโทษคุ้มภัยอุบัติเหตุอันตรายทั้งปวงได้นะครับ นอกจากนี้ดาวประจำตัวยังดีต่อเนื่องนะครับเป็นราชาโชค เข้าเรือนการเงินนะครับก็ทำให้หาเงินเก่งขึ้นนะครับสุขภาพก็ ไปทับกับราหูก็ระวังนิดนึงนะครับตั้งแต่สิบเก้าเมษายนไปแล้วก็ระวังเรื่องสุขภาพนิดนึงราหูเป็นเจริญวินาศนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะ ทำให้เกิดเจ็บป่วยได้เหมือนกันนะครับ นะก็ระวังเรื่องโรคโควิดด้วยนะครับช่วงนี้ยังระบาดหนักอยู่ต้อง นะแต่ก็ไม่ได้ร้ายแรงเหมือนเมื่อก่อนนะครับก็ไม่ต้องวิตกกังวลมากนะครับ อุบัติเหตุสุขภาพโอเค ใครต้องการดูดวงฟรีกับอาจารย์ณัฐการนะครับติดต่อดูได้ที่สถานีวิทยุ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด นะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ สอง สอง เจ็ด หก สาม หก สาม สาม นะครับทุกวันจันทร์ สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงนะครับ เข้าไปรับฟังนะดูดวงสดรู้วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดมันจะชัดเจนแน่นอนกว่าดูดวงแบบ YouTube นะครับ การดูจาก YouTube ดูเป็นคร่าวๆเป็นไกด์ไลน์นะครับ แล้วก็ขอเชิญชวนนะครับ ร่วม ทำบุญนะครับสร้างหนังสือนะครับหนังสือสวดมนต์ที่ดีมากนะครับเป็นหนังสือสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นที่สมบูรณ์แบบที่สุดนะครับสำหรับภิกษุภิกษุณีสามเณรสามเณรีนะครับสำหรับชาวพุทธทุกบ้านทุกครัวเรือนควรจะมีนะครับ การสวดมนต์นี้ก็เท่ากับเสริมสิริมงคลให้กับชีวิตนะครับ ทำให้ชีวิตของเรา เอ่อมีความ สงบสุขครอบครัวอบอุ่นนะครับหลวงพ่อจรัญท่านถึงชักชวนและเชิญชวนทุกคนให้สวดมนต์ไหว้พระกันนะครับบางคนลูกหลานดื้อๆนี่ก็สวดมนต์ไหว้พระตั้งจิตอธิษฐานก็ช่วยแก้ปัญหาได้นะครับ แผ่เมตตาอโหสิกรรมนะครับมีทุกอย่างนะครับมีสวดมนต์แปลด้วยนะครับ ขนาดกระดาษ เอ สี่ เกือบสามร้อยหน้านะครับเป็นหนังสือที่ดีมากนะครับ เหมาะสำหรับประจำครอบครัวนะครับ การสวดมนต์ก็เท่ากับ สวดบ่อยๆก็ ทำให้เรามีสมาธิจิตสงบนะครับทำให้เรามีความสุข ป้องกัน ภูตผีปีศาจนะสิ่งชั่วร้ายต่างๆไม่ให้เข้าบ้านด้วยนะครับ นอกจากนี้การสวดมนต์เนี่ยก็เท่ากับเสริม ให้เราเข้าถึงธรรมะของพระพุทธเจ้ามากขึ้นนะครับ บทสวดมนต์อันศักดิ์สิทธิ์นะครับ มีคำนอกจากนี้มีแทรกคำสอนของ โทษนะมีแทรกคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยนะครับมีแทรกคำสอนนะ ธรรมจักรกัปปวัตตสูตรนะครับ ที่ พระพุทธเจ้าสอนอะไรกับชาวพุทธนะครับ หน้าที่ของพ่อแม่ต่อลูกลูกต่อพ่อแม่ครูอาจารย์ต่อลูกศิษย์ลูกศิษย์กับครูบาอาจารย์นะครับ นอกจากนี้ก็เกี่ยวกับมงคลสามสิบแปด นะ สิ่งไหนดีไม่ดีพระพุทธเจ้าท่านสอนไว้หมดนะครับเราชาวพุทธ ควรจะปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์นะครับ ประเทศชาติก็จะสงบสุขนะครอบครัวก็จะสงบสุขนะครับถ้าทุกคนสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรม ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะครับนะ ก็ขอเชิญชวนนะครับจะปิดรับบริจาค สิ้นเดือน สิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับจะพิมพ์ สิ้นเดือนมกรานี้นะครับจะเริ่มพิมพ์เดือนกุมภาพันธ์นะครับ ถ้าใครสนใจรับไปบริจาคให้วัดในถิ่นทุรกันดารหรือต้องการไว้ประจำครอบครัวก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ นะก็ทำเพื่อ เขาเรียกว่า สัพพทานังธรรมทานังชินาตินะครับการให้ทำเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงนะครับเพราะฉะนั้นการ ถวายหนังสือสวดมนต์ไหว้พระพร้อมกับธรรมะนี่ก็ถือว่าเป็นการให้ธรรมทานนะครับเป็นการให้ที่พิเศษที่สุดดีที่สุดที่พระพุทธเจ้าสรรเสริญนะครับ ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้อาจารย์ณัฐการด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขสมหวังตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับสวัสดีครับ